วันนี้เฮาจะมาเตรียมส่วนผสมในก๋านเยียะซาลาเปาไส้หมูสับกั๋นเจ้า เริ่มแล้ว เครื่องของเฮามีอะหยังพ่อง มาผ่อกั๋นเลยเจ้า เริ่มแรกเลย มีน้ำมันหอย มีน้ำต๋าล มีกระเทียม มีรากผักชี แล้วก็พริกไทยต๋ำรวมกั๋นสามอย่างเจ้า นี่เป๋นน้ำมันงา ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว หมูบด มันแครอทลวกเจ้า แล้วก็มีเห็ดหอมสับละเอียด แป้งข้าวโพด เรามาเริ่มผสมไส้ซาลาเปาหมูสับกั๋นเลยเจ้า เริ่มแรกเลย เฮาจะใส่น้ำมันหอย ใส่ลงไปประมาณครึ่งถ้วยนี้เจ้า น้ำตาลทราย ใส่ลงไปเลย รากผักชี พริกไทย แล้วก็กระเทียมต๋ำรวมกั๋นเจ้า น้ำมันงา ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว หมูบดนี่เฮาใจ๊มันผสมสักประมาณครึ่งขีดเจ้า ถ้าเพื่อนๆ คนใดบ่ใส่มันก็ใจ๊หมูบดตี้ผสมมันไปตวยก็ได้เจ้า หรือว่าเนื้อติดมันก็ได้เจ้า เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดหอมตี้เฮาสับละเอียดเจ้า เสร็จแล้วก็มันแครอทของเฮาเจ้า ตี้ลวกสุกแล้ว ใส่ลงไปเลย หั่นเป๋นลูกเต๋าจาอี้เจ้า คนส่วนผสมรวมกั๋น แล้วก็ต๋ามตวยแป้งข้าวโพด เพื่อหื้อไส้ซาลาเปาของเฮามีความเหนียวนุ่มเจ้า ใส่ประมาณครึ่งถ้วยเจ้า แล้วก็คนรวมกั๋น คนหื้อเข้ากั๋น เสร็จแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาจะพักไส้ประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วเฮาจะไปเตรียมทำส่วนผสมของแป้งซาลาเปากั๋นก่อนเจ้า อันนี้เฮาจะมาทำส่วนผสมของเหลวกั๋นก่อนเจ้า จะมีนมใส่ไปประมาณครึ่งแก้วก็ได้เจ้า นมนี่เป๋นนมจืดเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำต๋าลไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเจ้า หรือ 1 ช้อนแก๋งของเฮาเจ้า เสร็จแล้วก็ยีสต์เจ้า ยีสต์นี่เฮาสามารถซื้อได้ตี้ร้านเค้ก ร้านทำขนมหวาน ร้านเค้ก หรือว่าสั่งออนไลน์มาก็ได้เจ้า ประมาณ 1 ช้อนเจ้า ประมาณช้อนครึ่งละกั๋นเจ้า คนส่วนผสมหื้อเข้ากั๋นเจ้า เสร็จแล้วก็เอาทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง หรือว่า 30 นาทีก็ได้เจ้า อันนี้เป๋นขั้นต๋อนตี้เฮาจะร่อนแป้งเพื่อผสมแป้งซาลาเปากั๋นก่อนเจ้า อันนี้เฮาจะเยียะแป้งส่วนนึ่งก่อนเจ้า เฮาบ่มีเครื่องร่อนเจ้า เฮาเยียะบ้านๆ เลย กะช้อนนี่แหละ ใส่ทีละน้อยก่อนเจ้า เออ มันก็ร่อนได้เหมือนกั๋นแหละ เริ่มต้นผสมแป้งกั๋นเจ้า ขั้นแรกเลย แป้งส่วนตี้นึ่ง เฮาจะใส่ไปประมาณ 2 ขีดก็ปอเจ้า แป้งนี่เฮาร่อนเรียบร้อยแล้วเจ้า กะเอาก็ได้เจ้า เสร็จแล้วเยียะหื้อมันเป๋นอุ้งโล่งตรงก๋างเจ้า นี่ยีสต์ของเฮาทำงานได้ดีมาก ฟูฟ่องเลยเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ยีสต์ตี้เฮาเยียะไว้เจ้า ตรงก๋างไปเลย ค่อยๆ ใส่ก่อนก็ได้เจ้า คน อันนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วเจ้า เฮาจะเยียะเป๋นกลมๆ ไว้เจ้า นวดประมาณ 10 นาทีเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็เตรียมถ้วยมาพักไว้ แล้วก็หาพลาสติกคลุมเจ้า บ่หื้อแป้งมันแห้ง พักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงเจ้า เพื่อหื้อแป้งมันฟู เราจะมาทำแป้งส่วนที่สองกั๋นเจ้า ใส่น้ำตาลลงไปในน้ำอุ่นๆ ประมาณ 2 ช้อนแก๋ง สัก 2 จ๊อดแก๋งครึ่งก็ได้เจ้า เสร็จแล้วใส่เกลือ บ่ต้องใส่เยอะเจ้า เพราะว่าเรามีเนยแล้ว เนยเฮาเป๋นเนยชนิดเค็มเจ้า คนส่วนผสมหื้อมันละลายดีเจ้า แล้วแป้งตี้เฮาร่อนเรียบร้อยแล้วเจ้า กะเอาก็ได้เจ้า น่าจะประมาณสัก ถ้าเท่ากั๋นก็จะประมาณ 2 ขีดก็ปอเจ้า เยียะเป๋นหลุมตรงก๋างไว้เจ้า อ้อ ใส่ผงฟูไปตวย ประมาณ 1 ช้อนชาก็ปอเจ้า ก่อน มือนี่เฮาล้างสะอาดเรียบร้อยเจ้า ผสมผงฟูหื้อเข้ากั๋น เสร็จแล้วเฮาก็เยียะเป๋นหลุมตรงก๋างเจ้า แล้วเฮาก็ใส่ของตี้เฮาผสมเมื่อสักครู่นี้เจ้า ค่อยๆ ใส่ไปทีละน้อยก่อนเจ้า เดี๋ยวแป้งจะเหลวเกินไป แล้วก็ใส่เนย นี่มันเป๋นเนยชนิดเค็มเจ้า แล้วก็น้ำมันไปน้อย น้ำมันเฮาใจ๊เป๋นน้ำมันทานตะวันเจ้า แล้วก็ค่อยๆ คนส่วนผสมให้เข้ากั๋น สองมือก็ได้เจ้า เราจะมาเปิดแป้งตี้เฮาเยียะไว้ตั้งแต่ต้นเจ้า ว่ามันขึ้นฟูดีก่อ โอ้ ขึ้นฟูดีมากเลยเจ้า อันนี้เฮาเยียะไว้แค่ประมาณ 40 นาที เมื่อมันขึ้นฟูดีแล้ว เฮาจะนำแป้งส่วนนี้เจ้า มาใส่รวมกั๋นกับแป้งส่วนตี้สองไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมไปด้วยกั๋น เรียบร้อยเจ้า ได้แล้ว เฮาก็เยียะเป๋นกลมๆ จะอี้เจ้า แล้วก็เสร็จแล้วก็พักไว้ในชามนี่ ประมาณ 40 นาทีก็ปอเจ้า คุมไว้บ่หื้อแป้งมันหน้าแห้งเจ้า โอเค เรียบร้อย หลังจากตี้เฮาพักแป้งตี้นวดรอบตี้สองมารวมกั๋นแล้วนะเจ้า จะหันได้ว่าแป้งฟูเจ้า เฮาจะเอาแป้งนี่มาแบ่ง มานวดแหมรอบเจ้า แล้วก็มาแบ่ง โอ้ แป้งฟู แป้งขึ้นดีขนาดเจ้า มานวดแหมรอบ นี่เฮาก็นวลแป้งไปสักหน้อย เฮาบ่มีโต๊ะสำหรับแบ่งแป้งเจ้า เฮาก็ใจ๊ถาดจะอี้เจ้า ง่ายดี นวดเป๋นจะอี้เจ้า เยียะเป๋นจะอี้ก็ได้เจ้า ก๋ำ หื้อมันได้เป๋นกำ กะเอาก็ได้เจ้า เอาแป้งตี้เฮาเยียะกลมๆ เรียบร้อยแล้ว เฮาบ่มีตี้เคิงเหมือนเขา ใจ๊นี่เลย สากกระเบือเรือรบของเฮาเนี่ย ใจ๊ได้ยันสากกระเบือยันเรือรบเลยแต๊แหละ เอาหื้อมันสมจื้อมัน สากกระเบือยันเรือรบ เยียะเป๋นแบนๆ จะอี้เจ้า อนาถาแต่ว่าบ่มีตี้เคิงเหมือนเขา ใจ๊สากนี่เลย ใจ๊ได้หมด สถานก๋ารณ์ไหนก็ใจ๊ได้หมด เยียะเป๋นหื้อมัน แบนๆ บางๆ กลมๆ จะอี้เจ้า อ่ะ พอแล้วเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็เยียะป๋ายมันเนี่ยหื้อมันบางๆ เพื่อเฮาจะได้ห่อได้เจ้า ใส่ไปประมาณ 1 ช้อนเจ้า ใส่ไส้นักๆ ลำ พับจะอี้เจ้า พับไปเรื่อยๆ เยียะครั้งแรกมันอาจจะบ่สวยเจ้า น้องก็เยียะบ่งาม ก็เยียะไปเต๊อะ เยียะกิ๋นเอง สวยบ่สวยบ่เป๋นหยังเจ้า เยียะหื้อมันปลอดภัยก็ปอเจ้า อี้ เป๋นหน้าต๋าจะอี้ บ่สวยเต้าใดนัก ใบต๋องรองเลยเจ้า บ่ต้องไปใจ๊กระดาษ ได้แล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาจะไปนึ่งกั๋นเลยเจ้า
เปิดฝาออกมา หู หอมหอม อันนี้ฝนก่ำลังตกเจ้า ได้บรรยากาศขนาด กิ๋นซาลาเปาฮ้อนๆ ยามตี้ฝนตกเจ้า คืนนี้ถ้าจะนอนหลับฝันดีเจ้า สวัสดีเจ้า